สรุปทุกอย่างใน EXPO 2025 OSAKA
ห้าสิ่งที่ควรรู้ก่อนไป
เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Daisuki
Plus
พี่สาว
น้องสาว
วันนี้เรามีตัวอะไรมาอยู่บนคลิปเราด้วย
พอนเดลิง
<laughs> ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงงาน EXPO 2025 ที่ OSAKA นะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักก่อนว่างาน EXPO คืออะไร งาน EXPO ก็คืองานมหกรรมระดับโลกนะคะ ที่เขาจะมีการแบบจัดแสดงนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ ของสถานการณ์โลกในช่วงนั้นๆ โดยจะมี pavilion ของประเทศต่างๆ กว่า หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ประเทศมาร่วมจัดแสดง แล้วเขาก็จะจัดทุกๆ ห้า ปีต่อเนื่องมากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแล้ว
โอ้ซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก็จัดที่ OSAKA นี่เองตามชื่อคลิปเราเลยเนาะ
อืม
จะจัดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนสงกรานต์นะคะ ยาวไปถึง สิบสาม ตุลา เป็นเวลา หก เดือนด้วยกัน
หกเดือนยาวๆไปเลยนะคะ
สุดยอด ก็นับเป็นครั้งที่สองนะคะ ที่ OSAKA ได้จัดงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยญี่ปุ่นอ่ะเขาจัดประมาณสามรอบละ
เออ
รอบแรกก็คือจัดที่ OSAKA ตอน EXPO ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์
อืม
ต่อมาปี สองพันห้า จัดที่ไอจิ แล้วก็มาล่าสุดคือปี
อืม
สองพันยี่สิบห้า นะคะ จัดที่ OSAKA นี่เอง ก็นับว่าเป็นรอบ ห้าสิบห้า ปีกันเลยทีเดียว
ว้าว ก่อนหน้านั้นเรายังไม่เกิดเนาะ เราก็เลยไม่เคยไป
อืม
ของประเทศอื่นเคยไปไหม ก็ไม่เคย
ไม่เคย
<laughs> ไม่มีเงินไปค่ะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึง ห้า ข้อควรรู้เพื่อเตรียมพร้อมก่อนที่จะไป
อืม
EXPO นะคะ มีอะไรบ้างเนาะ เช่น ซื้อตั๋วยังไง
เออ งานจัดที่ไหน
พาวิเลียนน่าสนใจมีอะไรบ้าง
แล้วก็มีอีเวนต์อะไรที่น่าสนใจอีก
เดี๋ยวอันนี้ให้คุณพี่สาวพูดเลย เรื่องแบบ <laughs> เรื่องสถาปัตย์นะคะ น้องก็จะนั่งเงียบๆ นั่งกอดตุ๊กตาไป
อืม
<laughs> เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ
อันดับแรกนะคะ เรามาพูดถึงสถานที่จัดงานกันก่อน
เย้
EXPO OSAKA นะคะ จัดขึ้นที่เกาะยูเมชิมะ
ชื่อแปลว่าเกาะแห่งความฝันนะคะ ยูเมะแปลว่าความฝัน ชิมะคือแปลว่าเกาะ
อืม
ชื่อเบี่ยวมาก
<laughs> เกาะแห่งความฝัน
เออได้อยู่นะ
เออได้ แล้วก็คือเกาะเนี้ยมันเป็นเกาะเทียมนะ คือเขามีการถมทะเลขึ้นมา
ว้าว
เมื่อก่อนอะเกาะเนี้ยมันคือเป็นที่แบบฝังกลบขยะ
ว้าย
เออ ก็คือขยะมันถมถมถมไปเรื่อยๆ
อืม
มันก็เลยเป็นเกาะขึ้นมาได้
อืม
เออ คือมันใช้หลักการสร้างเดียวกับที่สนามบินคันไซเลย
อ่า
จริงๆแล้วว่าเกาะเนี้ยเขาเริ่มสร้างตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด แล้ว โดยตอนแรกเขาจะพัฒนาให้เป็นแบบศูนย์กลางเมืองแห่งใหม่ แต่ว่าพอมันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ย ทำให้แบบโปรเจกต์มันล้มพับไป เกาะเนี้ยก็กลายเป็นแค่ท่าเทียบเรือขนส่งสินค้าเฉยๆ จนกระทั่งปี สองพันสิบแปด เนี่ยที่ OSAKA เขาได้รับเลือกให้จัดงาน EXPO เขาก็เลยได้หยิบเกาะยูเมชิมะอันเนี้ยขึ้นมาพัฒนาต่อ
อ่ะก็ดีไป
เออเพื่อมาเป็นสถานที่จัดงาน EXPO นั่นเอง แล้วก็หลังจากจบงานเนี้ยเขาก็จะพัฒนาเป็นแบบพวกรีสอร์ทแล้วก็คาสิโนด้วย
ส่วนใครที่สงสัยนะคะว่าเกาะนี้มันอยู่ไหน คือมันอยู่ใกล้ๆ ยู เอส เจ Universal Studio Japan กับไคยูคังหรือที่เป็นอควาเรียมที่ใครๆก็ต้องไปถ้าไปโอซาก้าเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเดินทางง่ายมากและเห็นว่าเขามีการสร้างสถานีรถไฟแห่งใหม่ไปถึงเกาะยูเมชิมะนี่เลยลงทุนเพื่องานนี้
อืม อืม ถัดมานะคะเรื่องของมาสคอตก็คือตัวนี้นั่นเองที่เราถืออยู่ ตัวนี้ชื่อว่าอะไรคะคุณน้อง
เมียคุเมียคุตัวนี้เนี่ยเราไปซื้อมาจากโอซาก้าเลยนะรู้สึกจะแพงเหมือนกันนะ สามพัน กว่าเยน
อืม
เออตอน
ซื้อมาสามตัว
ใช่ตอนนั้นฉันซื้ออ่ะแล้วแบบคนที่เป็นพนักงานอ่ะเขาก็เข้ามาถามว่ามาจากประเทศอะไรอะไรอย่างเงี้ยฉันบอกเออมาจากไทยแล้วเขาบอกว่าแบบเห็นแบบเดินเข้ามาปุ๊บก็หยิบอันนี้เลยแบบตั้งใจมาซื้อเลยเหรอบอกใช่มันน่ารักดีแล้วเขาก็แบบว่าค่ะ
เออ อืม <laughs> ก็น่ารักที่ออกทำไมอ่ะมันคืออะไรมันคืออะไร
มันคือสิ่งมีชีวิตลึกลับที่เกิดจากการรวมตัวของเซลล์สิ่งมีชีวิตและน้ำนะคะเออมันก็เลยดูลึกลับดูประหลาดประหลาด
เออคือสีแดงมันคือเซลล์ที่มีการแบ่งตัวดูดิใช่ไหมเหมือนเหมือนเหมือนเซลล์ไหม
ก็เหมือนนะ
ส่วนสีฟ้าก็คือน้ำที่มีการไหลเวียนอยู่
น้ำ เออเขาบอกว่าเนี่ยคือเป็นร่างที่เขาแบบเลียนแบบมนุษย์ขึ้นมามันก็เลยมีแขนมีขาอะไรอย่างนี้นะแต่ว่ามันก็สามารถแบบเปลี่ยนไปได้หลายร่างเขาบอกจนแบบตอนเนี้ยเมียขู่เองก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันว่าตัวเองอะร่างที่แท้จริงเป็นยังไง
เออ ก็คือเปลี่ยนร่างเป็นแมวได้เป็นแมวที่นอนอยู่ข้างหลังได้
เออ โอ๊ยเปลี่ยนสีด้วยนะเออมันนอนจริงนะเนี่ย
เออ แล้วเมียคูเมียคูแปลว่าอะไรอ่ะ
แม่ขู่อย่างเดียวเนี่ยมันแปลว่าชีพจรเออแบบทางการแพทย์นะเออชีพจรแบบตึกๆเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเราพูดสองครั้งใช่ไหมแม่ขู่แม่ขู่มันจะแปลว่าเสียงที่แบบสิ่งมีชีวิตกำลังดำเนินต่อไปมีชีวิตแม่คือแม่คือแม่คือ
อืม อืม
<laughs> เหมือนแบบตุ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 บอย่างนี้เออ
อ๋อแต่คือฉันน่ะดูไปดูมาฉันรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับโลโก้ของ Expo ปีเจ็ดสิบ
อืมก็จริงเนาะ
ใช่ไหมไอ้ตรงกลมๆตรงเนี้ย
อืม
เหมือนเอามาเป็นแบบลูกกระตา
เออก็จริง
เออแทน
ถัดมานะคะข้อที่สามแล้วค่ะก็คือ pavilion ที่น่าสนใจโอ้ยหัวข้อนี้ยกให้คุณพี่สาวไปเลยละกันแต่ว่ามันก็มีบางอันที่น้องสนใจเดี๋ยวน้องจะพูดบ้าง
อืม เออ อ่ะก่อนอื่นนะคะเรามาดูผังการจัดงานกันก่อน อันเนี้ยดูจากรูปนะคะจะเห็นว่ามันเป็นวงกลม เขาจะเรียกว่า Grand Ring หรือว่าวงแหวนขนาดใหญ่ ซึ่งอันเนี้ยเขาจะสร้างจากไม้ทั้งหมดเลย นับว่าเป็นอาคารไม้ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ออกแบบโดยโซฟูจิโมโตะสถาปนิกชื่อดังของญี่ปุ่นเลยนะ Grand Ring อันเนี้ยมีเส้นรอบวงประมาณสองกิโลเมตร สูงประมาณสิบสองเมตร สามารถเดินขึ้นด้านบนได้ ถ้าเราไปดูด้านบนอ่ะเราจะสามารถเห็นสถานที่จัดงาน EXPO จากมุมสูงได้ด้วย ส่วนด้านล่างเนี่ยเขาก็ออกแบบไว้เป็นทางเดินที่เอาไว้ให้ร่มเงา ใน Grand Ring อันเนี้ยนะคะจะมี pavilion ของประเทศต่างๆอยู่ภายในนั้น แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมี signature pavilion อยู่ ส่วนนอก Grand Ring เนี่ยจะเป็น pavilion ในประเทศ ก็คือมี pavilion ของญี่ปุ่นแล้วก็สปอนเซอร์ต่างๆ
ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ pavilion แต่ละประเทศทั่วโลกเนี่ยเขาก็จะจัดอยู่ภายใต้ธีม อิโนจิคากายาคุ มิไรชาไกโนะเดไซน์ แปลเป็นไทยว่าการออกแบบสังคมแห่งอนาคตที่ชีวิตเปล่งประกาย เขาก็จะมีเทคโนโลยีล้ำสมัย อะไรที่มันแบบเดินเดิน modern นะคะ มาแข่งกันค่ะ
อ่ะมาพูดถึง pavilion ที่น่าสนใจกันดีกว่านะคะ ก็คืออย่างที่บอกไปว่ามันจะมี สาม ส่วนหลักๆก็คือส่วนของ
อืม
pavilion ต่างประเทศ คือประเทศต่างๆจะมาจัด ต่อมาก็คือเป็น Signature Pavilion ก็คือจะเป็น pavilion ที่อยู่ตรงกลางอ่ะ เป็นนิทรรศการส่วนกลาง
อืม
แล้วก็เป็น Domestic Pavilion ก็คือ pavilion ในประเทศคือเป็นของญี่ปุ่น แล้วก็สปอนเซอร์ต่างๆ
อือหือ
ตรงเนี้ยคือรวมๆแล้วอ่ะมีเป็นแบบเกือบร้อยอัน
โห
ซึ่งมันน่าสนใจมากเลยทุกอันนะ แต่ถ้าเราจะแบบไปทุกอันเราคงไม่ไหวปะ
นั่นน่ะสิ
เออ วันนี้นะคะเราก็จะคัดมาที่เราสนใจที่เรารู้สึกว่าเอ้ยน่าจะสวยดี หรือว่ามันมีแนวคิดอะไรแปลกๆอะไรเงี้ย ก็จะมานำเสนอให้ให้ฟัง
ก็ถ้าเกิดใครสนใจอย่างอื่นเพิ่มเติมนอกจากที่เราอธิบายไปเนอะก็สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ expo สองพันยี่สิบห้า ดอท โอ อาร์ ดอท เจ พี นะคะ
pavilion แรกที่เราจะพูดถึงไม่ได้เลยก็คือ pavilion ของประเทศไทยนั่นเองค่ะ
เย้
Thailand pavilion นะคะในปีนี้จะมาในธีมสร้างสรรค์ชีวิตเพื่อความสุขที่ยิ่งใหญ่นำเสนอเกี่ยวกับนวัตกรรมและภูมิปัญญาด้านสาธารณสุข
ตัว pavilion เนี่ยชื่อว่าภูมิพิมานนะคะ ก็มีการออกแบบให้สื่อถึงอัตลักษณ์ของความเป็นไทย โดยใช้ลักษณะของความอ่อนช้อยและเส้นสายในงานสถาปัตยกรรมไทยมาใช้นะคะ อย่างเช่นทรงจอมแห
โดยปกติแล้วเนี่ยสถาปัตยกรรมไทยที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันจะมีความสมดุลทั้งซ้ายกับขวาใช่ไหมอย่างพวกวัดที่เราเห็นน่ะ
อืม
มันก็จะมีความแบบสมมาตรซ้ายขวาเท่ากัน
อืม
แต่ด้วยความที่พื้นที่ไซส์อันเนี้ยในงานมันจะมีพื้นที่ที่ลักษณะเป็นแคบแล้วก็ยาว
อืม
สถาปนิกเขาก็เลยออกแบบให้เป็นอาคารแค่ครึ่งเดียวแล้วก็ใช้กระจกอะสะท้อนเอา
ว้าว
เพื่อให้เห็นครบด้านทั้งหมดอย่างสมมาตรกัน
สุดยอด
ก็นับว่าเป็นการแก้ปัญหาได้ดีมากเลยนะคะที่ทำให้เกิดแนวคิดใหม่ๆในการออกแบบขึ้นมา
ภายในงานเนี่ยเขาก็จะแบบว่าแบ่งห้องแบ่งโซนให้มันแบบว่าเอ้ยมีเรื่องราวใช่ไหมโซนแรกนะคะก็จะเป็นหนึ่งหมุดหมายสุขภาพโลก โซนที่สอง สิบมนต์เสน่ห์ของประเทศไทย โซนที่สาม ร้อยศักยภาพสาธารณสุขไทย โซนที่สี่ พันสถานบริการทางการแพทย์ โซนที่ห้า หนึ่งหมื่นเมนูอาหารเพื่อสุขภาพ โซนที่หก หนึ่งแสนผลิตภัณฑ์สร้างภูมิคุ้มกัน และโซนที่เจ็ด หนึ่งล้านรอยยิ้มแห่งความประทับใจ
ฉันสนใจโซนอาหารไทย <laughs> เออ
เออ ก็เออ น่าสนใจเหมือนกันเนาะ ไม่รู้ว่าจะมีให้เราชิมให้เรากินเลยหรือเปล่าอ๋อ
อืม ใช่ ถัดจากประเทศไทยนะคะก็ยังอยู่ในเอเชียที่เราสนใจอีกประเทศหนึ่งก็คือประเทศจีน
ว้าว ชอบแบบมาแบบอลังการนี้ป่ะ
เออจีนเขาอลังการอยู่แล้วเนาะ
เออ ปีนี้มาเป็นยังไงคะ
เห็นว่าจีนนะคะมีคอนเซปต์มาจากตำราไม้ไผ่คิดถึงพวกหนังจอมยุทธไหมที่มันจะเป็นแบบไม้ไผ่มาพับๆอะแบบท่านอาจารย์แล้วก็เปิดสูตรออกมาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ เออ พรึบเงี้ย
เออนั่นแหละเขามาเป็นธีมนี้
อ่าเลิศ
โดยเขาจะนำเสนอเรื่องราวของการอยู่ร่วมกันระหว่างคนและก็ธรรมชาติอย่างเกื้อกูล อีกอันนึงที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะคะคือประเทศอิตาลีเขาเอาศิลปะแบบยุคเรเนซองส์มาผสมผสานก็ด้านบนเนี่ยบนดาดฟ้าจะมีสวนสไตล์อิตาลีด้วย
อุ้ยน่าสนใจนะเนี่ยที่เนี่ยสวยจัง
อืมดูเท่มากเลย
เรามีอะไรอีกที่น่าสนใจคะ
ประเทศต่อมาที่ฉันสนใจมากเลยก็คือประเทศซาอุดิอาระเบีย อันเนี้ยรู้สึกว่า space ข้างในน่าจะสวยมากเลย คือเขาบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากหมู่บ้านของซาอุดิอาระเบียที่จะมีการวางทิศทางบ้านเรือนให้สอดคล้องกับทิศทางลมเพื่อให้เมืองเย็น คือเขาก็เอาคอนเซปต์เนี้ยมาออกแบบตัวอาคาร pavilion อีกประเทศหนึ่งที่น่าสนใจก็คือสวิตเซอร์แลนด์
อืม
อันเนี้ยเขาจะออกแบบเป็นเหมือนทรงโดม
ว้ายน่ารัก
เป็น membrane น้ำหนักเบาเพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็ภายในเนี่ยจะนำเสนอเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ เอ ไอ
ฉันชอบอันนี้จังเลยอ่ะกลมๆมีความดอกไม้ดอกไม้เดินเข้าไปก็แบบว่าเขียวชอุ่มมีดอกไม้ฉันว่าน่าจะถ่ายรูปสวยนะที่เนี่ยเอาแล้วของญี่ปุ่นล่ะมีอะไรที่แบบว่าเจ๋งว้าวเลยมากไหม
ของญี่ปุ่นก็จะเป็น pavilion วงกลม ซึ่งเขาบอกว่าจะทำจากไม้ทั้งหมดเลย
อืม
จะเดินวนๆไปจนถึงจุดศูนย์กลาง สะท้อนถึงวัฏจักรของชีวิต
โอ้
แล้วก็ไม้ที่เอามาสร้างเนี่ยเขาบอกว่าจะสามารถถอดประกอบได้ทั้งหมดเลยนะ เสร็จแล้วเขาก็พอจบงานนะเขาจะเอาไปสร้างตามอาคารต่างๆทั่วประเทศญี่ปุ่นเลย
อืมเลิศอ่ะมันแบบว่าพอจบงานนี้แล้วไม่ใช่แบบทิ้งไปเลยเนาะเอาไปทำต่อ
อืมไม่ใช่ขยะคือเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้แบบ zero waste
แต่ฉันสนใจอันนี้
อันไหน
โยชิโมโตะ Pavilion
<laughs> น่ารัก
มันเป็นแบบ pavilion ของคนญี่ปุ่นนะเนาะของค่ายโยชิโมโตะที่เขาเป็นแบบบันเทิงอะไรอย่างนี้มันก็เลยออกมาแนวที่แบบว่าเป็นทรงกลมหน้ายิ้มเนอะแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบเมตรเลยนะ
อืม ใหญ่มาก
คอนเซปต์คือการขยายความเป็นไปได้ในการสร้างเสียงหัวเราะใหม่ๆคือมันก็น่ารักดีอะมันต้องแบบมีเด็กๆชอบแน่นอนอะ
อืม
เออแล้วก็แบบไปวิ่งเล่นบนเนินสีเขียวอะไรอย่างนี้เนาะอีกอันหนึ่งที่ฉันสนใจของญี่ปุ่นเหมือนกันมันคือ
เออ
Gas Pavilion โอบาเกะ Wonderland
อุ๊ยเป็น pavilion ผีเหรอโอบาเกะแปลว่าผี
นั่นนะสิ เออพูดถึงเกี่ยวกับความเป็นกลางทางคาร์บอนนะแล้วก็การลดโลกร้อน
อืม อืม
มีกิมมิคก็คือให้ผู้ชมเนี่ยสวมแว่นนะคะแล้วก็สัมผัสประสบการณ์ในการเป็นผีค่ะโอบาเกะกันไปเลยนะก็แต่มันก็เป็นผีแบบไม่ได้น่ากลัวหลอนเลยขนาดนั้นน่ารักน่ารัก
เออ ดูเป็นธีมแบบสวนสนุกมากเลยอ่ะอันนี้ก็น่าเข้านะ
ใช่แต่คนต้องเยอะแน่เลยอย่างน้อยเด็กต้องมาแย่งเราเล่น
<laughs> เราสิไปแย่งเด็กเล่น
ใช่ <laughs> แต่ใครที่แบบว่าแก่อย่างพี่สาวเนี่ย
อะไร
ก็คือไม่ต้องห่วงเลยว่าจะเดินไม่ไหว
แต่คือมันงานมันก็ใหญ่มากขนาดนั้นใครจะเดินไหว
<laughs> ใช่ ใช่แต่เขาก็แบบว่าเขาจะมีรถบริการด้วยนะเป็นรถที่แบบไร้คนขับพาเราไปตามเส้นทางต่างๆใช่
อืม แล้วก็เป็นรถ อี วี ด้วย อืม
ก็แต่มันจะไม่สามารถแบบกดไปได้นะว่าฉันจะไปพาวิเลียนไทยอย่างเงี้ยคือมันก็ต้องอ้อมอ้อมไปหน่อยนะจอดส่งคนแล้วก็อ้อมอ้อม
คือมันก็จะเป็นเส้นทางของรถบัสอันนั้นอืม
ถูกต้องแต่ก็ดีกว่าต้องเดินเองนะคะทุกคนแล้วก็ภายในงานเขาก็ไม่ได้ให้เราขับรถเองหรือปั่นจักรยานอะไรเงี้ยไม่ได้ก็ต้องใช้บริการรถของเขา ข้อสี่นะคะก็คืออีเวนท์ที่น่าสนใจค่ะ คือนอกจากที่เขาจะมี pavilion มาโชว์ความอลังการนวัตกรรมของเขาเนี่ยนะเขาก็ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจด้วย
อืม
อย่างเช่นเขาจะมีอีเวนต์แบบวันชาติของประเทศต่างๆอะไรอย่างนี้นะ ส่วนแบบของประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นวันสำคัญ อย่างเช่นวันที่ สิบหก เมษายนเนี่ยเขาจะเป็นวันที่แบบเชื่อมไทยญี่ปุ่น
อืม
เออเขาก็จะแบบว่านำเสนอให้เราดูนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในวันนั้น
แล้วก็นอกจากนี้นะคะตอนกลางคืนเขาจะมีอีเวนต์แบบว่าเป็นลานแสดงน้ำพุที่มีแบบแสงสีเสียงสุดอลังการ
เนาะ เลิศ
เขาจะแสดงทุกวันหลังประมาณพระอาทิตย์ตกดินคือช่วงประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งหนึ่งทุ่มอะไรประมาณเนี้ยคือแล้วแต่เดือนไม่เหมือนกันต้องไปศึกษาก่อนไปนะซึ่งแบบว่าเราก็สามารถเข้าชมได้ฟรีด้วย
อืม ก็ต้องแบบอยู่ทั้งวันทั้งคืนนะอย่างเงี้ย <laughs> แต่ไม่เป็นไรคืองานมันเริ่มแบบประมาณเก้าโมงสิบโมงป่ะแล้วก็ถึงสี่ทุ่มอ่ะ
อืม อืม
เออเราก็ต้องอยู่อยู่ไปเรื่อยๆ ฟังมาถึงตรงนี้นะคะหลายๆคนก็อยากจะรู้ราคาค่าบัตรแล้วใช่ไหมแล้วก็ซื้อยังไงเดี๋ยวฉันอยากจะไปแล้ว
อืม เออเพราะว่าทุกอย่างน่าสนใจมากเลย
ถูกต้อง
คือบัตรเนี่ยถ้าไปดูในเว็บไซต์เขาอะจะแบบงงมากเขามีเยอะมากจริงๆแต่ว่าถ้าแบ่งแบบง่ายๆก็คือจะเป็นบัตรที่ซื้อก่อนงานเริ่มคือก่อน
อืม
สิบสอง เมษากับซื้อตอนที่ช่วงเวลาที่มีงานแล้ว
งั้นเรามาเริ่มที่บัตรที่ซื้อก่อนงานเริ่มก็คือซื้อได้ตั้งแต่วันนี้ละจริงๆมันเปิดขายมานานแล้วนะซื้อตั้งแต่วันนี้เลยนะจนไปถึงสิบสองเมษายนกรณีแรกคือถ้าเกิดคุณ
อืม
plan นะคะว่าคุณจะไปตั้งแต่วันที่สิบสามเมษายนถึงยี่สิบหกเมษายนเนี่ยนะให้ซื้อแบบ opening ticket ราคา สี่พัน เยนแต่ถ้า plan จะไป osaka ประมาณสิบสามเมษายนถึงสิบแปดกรกฎาคม เราอ่ะจะแนะนำว่าให้ซื้อเป็น first half period ticket ราคา ห้าพัน เยนแต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่มี plan เลยนะแต่รู้ว่าแบบต้องไปงานนี้ฉันต้องไปนะ
อืม
ก็คือในช่วงระหว่าง สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม ตุลาก็คือจบงานเนี่ยนะก็ให้ซื้อแบบ early bird ซึ่งมันก็จะราคา หกพันเจ็ดร้อย เยน
ย้ำว่าทั้งสามราคาบัตรเนี้ย สี่พัน ห้าพัน หกพันเจ็ดร้อย เนี้ยต้องซื้อก่อน สิบสอง เมษายนนะซึ่งบัตรทั้งสามอันนี้จะสามารถเข้างานได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น
แต่ถ้าใครคิดว่ายังไงยังไงฉันก็จะไปแค่ฉันยังไม่รู้ <laughs> ว่าจะไปตอนไหน
เออ
เขาก็จะมีบัตรแบบเข้าได้ไม่อั้นด้วยนะคือเข้ากี่วันก็ได้เลยสิบวันยี่สิบวันอยากจะไปอยู่ก็เอาเต็มที่นะคะอันนี้เขาจะเรียกว่าบัตร full pass ราคา สามหมื่น เยนค่ะ
แปลว่าควรจะเข้าอย่างน้อยสักหกรอบจะคุ้ม
เอออาจจะใช่ก็ไปสองอาทิตย์ก็เข้าไปแล้วอาทิตย์นึง
เออ
ได้นะซึ่งเข้าได้ทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงแล้วก็เข้าได้ถึงสามตุลาคมค่ะ
แล้วก็พิเศษนะคะสำหรับคนที่จะไปช่วงฤดูร้อนคือมันเป็นช่วง low season ของญี่ปุ่นนะเนาะ
ร้อนมาก
เออคือถ้าไปช่วง สิบเก้า กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมเนี่ยจะเป็นบัตรแบบ Summer Ticket นะคะอันนี้จะราคาถูกลงมามากเลยคือ
อืม
หนึ่ หมื่นสองพัน เยน แล้วก็เข้าได้ไม่อั้นทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าเป็นต้นไป
ก็ขอเตือนเอาไว้นิดนึงว่า OSAKA หน้าร้อนคือร้อนมาก
อืม
เพราะแบบภูมิประเทศเขาอ่ะมันเป็นแอ่งกระทะอ่ะเนาะ
อืม
ซึ่งมันแบบโอ้โหร้อนก็คือร้อนลงไปอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะแต่ว่า pavilion แต่ละอันมันก็น่าจะติดแอร์เนาะ
ติดแต่ว่าระหว่างที่เราต้องเดินไปอีก pavilion หนึ่งไปต่อแถวเข้าอย่างเงี้ยมันก็อาจจะร้อน ก็อาจจะแบบลองชั่งน้ำหนักดูว่าอยากจะไปช่วงไหนกัน
อืม อ่ะเมื่อกี้ก็คือเป็นบัตรที่เราซื้อตั้งแต่วันเนี้ยจนถึงสิบสองเมษายนนะคะเอาแล้วถ้าเกิดใครแบบเออก็ยังตัดสินใจไม่ได้อ่ะเราซื้อหลังสิบสามเมษายนละกันเงื่อนไขมันจะเป็นยังไงนะ
คนที่จะซื้อตั๋วตอนที่แบบจะไปที่นู่นเราซื้ออ่ะก็คือจะมีตั๋วแบบ one day คือ เจ็ดพันห้าร้อย เยนแล้วก็ตั๋วแบบวันธรรมดา หกพัน เยน
อืม
แล้วก็ตั๋วแบบ night ticket นะคะราคา สามพันเจ็ดร้อย เยนเข้าได้หลังห้าโมงเย็นเป็นต้นไป
แต่ก็แบบว่ามันก็จะไม่ค่อยมีแดดอย่างนี้ละคนที่แบบว่าไม่ชอบโดนแดดจริงๆก็อาจจะชอบแล้วก็มีน้ำพุใช่ไหม
ใช่
เออมันก็คุ้มอยู่นะ
จริงๆฉันก็ plan ไปแบบสักสองวันก็คือซื้อตั๋วแบบกลางวันอันนึงแล้วก็ตั๋วที่เข้าหลังห้าโมงเย็นอีกอันนึงอะไรแบบนี้มันก็จะได้แบบหลากหลายหน่อย
เออ อืม เธอคิดว่าเธอจะเก็บหมดเหรอสองวันแบบ pavilion ที่เธอไล่มาเมื่อตะกี้มันเยอะมากอยู่นะ
เยอะมากอยู่
วิธีการซื้อก็คือเราต้องไปสมัคร Expo ไอ ดี แล้วก็ไปลงทะเบียนในนั้นในเว็บไซต์ก็ได้หรือว่าในแอปก็ได้นะคะนี่ดิฉันโหลดแอปมาแล้วด้วยมันจะเป็นแบบแอปอย่างนี้ฟึ้มเนี่ยแต่ว่ายังทำไม่ทำอะไรเลย
ดีมาก
<laughs> ยังไม่ได้ซื้อเหมือนกัน
ยังไม่ซื้อ
ยังแบบตัดสินใจกันไม่ได้ไงสองพี่น้องนะคะพอเราสร้าง ไอ ดี เสร็จอะเราถึงจะกดเลือกซื้อบัตรได้
แต่ว่าทุกคนคะซื้อบัตรเสร็จแล้วมันยังไม่เสร็จนะ
มันไม่จบเหรอคะเนี่ย
เออมันต้องมีการจองวันที่เราจะเข้าไปด้วย
ยังไง
อ่ะคือเราอ่ะมีสิทธิ์จองแล้วก็เปลี่ยนได้ทั้งหมดสามครั้งเพราะฉะนั้นเราก็ตัดสินใจวันแน่ๆแล้วเราค่อยไปจองวันดีกว่าแล้วมันก็สามารถจองเวลาเข้าได้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะคะอย่าลืมจอง pavilion ที่เราจะเข้าด้วยเพราะว่า pavilion มันก็เหมือนกับเราไปต่อแถวสวนสนุกอ่ะคือมันจะเยอะมากคนมันจะเยอะมากเลยแบบบางทีก็ต่อแถวสองชั่วโมงอะไรอย่างนี้ก็มีเนาะแต่ว่ามันจะมีกฎแบบยิบย่อยอีกเยอะมากเลยกับการเข้า
อืม
pavilion อันนี้
เหนื่อยแล้วนะ <laughs> ไม่ได้แต่เราอยากไปไงเอออ่ะฟังต่อ
เออ เดี๋ยวเราจะขอค่อยๆอธิบาย คือมันจะมีแบบว่าถ้าจองล่วงหน้า สามถึงสอง เดือนกับ หนึ่ง เดือนถึง แปด วัน อันนี้จะเป็นการจองที่เราจะมีการแบบจับฉลากขึ้นมา
สุ่มเหรอ
สุ่ม
โอ้โห
คือจองอันเนี้ยเราจะได้หรือไม่ได้ก็ได้
อืม
เราสามารถเลือกได้ห้าอันดับ
อ่ะฮะ
แล้วเขาก็จะสุ่มมาให้เราหนึ่งอัน
เออ
เราจะได้หรือเราก็ไม่ได้ก็ได้นะ
ก็คืออาจจะไม่ได้เลยห้าอันเนี้ย
เออ
กับได้หนึ่งในห้าเนี้ยแหละแน่นอน
อืม แต่ว่าถ้าเราอ่ะไม่ได้อันนี้แล้วอ่ะเราก็ไปรอบถัดไป
<sighs> โอ้
รอบถัดไปคือหนึ่งถึงสามวันก่อนเข้างาน อันนี้จะเป็นแบบใครเร็วใครได้
อ่าอันนี้ถนัดนักกดบัตรอย่างเรา
เออแบบกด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 อย่างนี้นะ
เออ
แล้วถ้าเราได้ก็คือโอเคเรียบร้อย แต่ถ้าเรายังไม่ได้อีกก็คือไปวันงานเลย ไปกดจองตอนที่ pavilion อันไหนอะว่างแล้วก็กดจองไว้ แล้วก็เราไม่ต้องกังวลว่าแบบเฮ้ยเราแบบสมมติว่าเราไปกับครอบครัวแล้วเราแบบเอ้ยได้คนเดียวไหมไม่ใช่คือมันสามารถเป็นกลุ่มได้ สมัครเป็นกลุ่มเลยทีเดียว
อืม โหฉันนึกว่าฉันต้องแบบแยกกับเธอนะแล้วเออแล้วใครจะแบบอธิบายสถาปัตยกรรมให้ฉันฟังนะแล้วใครจะถ่ายรูปให้ฉันล่ะ
เออ ไปเป็นกลุ่มได้นะคะ ครอบครัวหรือเพื่อนๆก็คือลงทะเบียน
เลิศ
ไอ ดี เดียวกัน
เออดี
คนนั้นแหละก็เป็นคนลงให้ทุกคนนะ เออ
งั้นฉันฝากความหวังไว้ที่เธอ
อีกละ นักกดบัตร
เออนักกดบัตรแต่เธอดวงไม่ค่อยดีอยู่แล้ว
ฉันกดบัตรได้เสมอนะ
อันนั้นคือใครเร็วใครได้ไงแต่พอสุ่มปุ๊บไม่มีทางเออ
อ๋อ สุ่มสุ่มอาจจะไม่ได้ต้องให้คนอื่นช่วยสุ่ม
โอ้ยตายแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสรุปทุกอย่างในงาน EXPO 2025 OSAKA นะคะว่าแบบมีอะไรน่าสนใจ pavilion ไหนที่คุณพี่หมายตาเอาไว้
ทุกคนอย่าแยกนะ
อุ้ยทำไมพูดอย่างนี้
<laughs> จองไว้เลย จองไว้ก่อนเดี๋ยวว่าคนเยอะเดี๋ยวคนเยอะ
พูดอย่างนี้ได้ไง อ่ะเธอต้องสุ่มบัตรให้ได้ก่อน
เออ
เออสุ่มเข้าให้ได้นะแล้วก็ที่เหลือเธอก็ไปสู้กับคนอื่นเอาเองนะแต่ถ้าเกิดใครแบบว่าสนใจ
สุ่มให้ได้ก่อน
pavilion อื่นๆแบบอุ้ยแล้วของประเทศนี้ล่ะฉันชอบประเทศนี้นะก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมในเว็บไซต์ได้มีทำมีอธิบายอะไรอย่างดีเลยพี่สาวก็หาข้อมูลจากในนั้นนั่นแหละ
อืม ใช่ แล้วก็ถ้าใครสนใจอันไหนก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ว่าแบบว่าอยากไปประเทศนี้เผื่อแบบเออเราแบบดูพลาดไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เออเฮ้ยแต่อย่างนี้เธอก็แบบงอกอีกแล้วสิ
โอ้งอกเยอะ
เธอก็จะ <laughs> อยากไปอีก
ฉันต้องไปเจ็ดวันเลยไป
ใช่เธอต้องไปนอนค้างที่นั่นเลยแบบว่ายาวๆไปเลยเนาะ
อืม
แล้วก็วิธีการซื้อบัตรก็ถ้าเกิดยังไม่เข้าใจก็ฟังวนไปค่ะนี่คิดว่าพี่สาวอธิบายได้ละเอียดสุดๆแล้วเนาะก็ขอให้ทุกคนสามารถซื้อบัตรไปได้สำเร็จสุ่มไปที่พาวิเลียนที่อยากไปแล้วก็ไปได้ครบทุกอันนะคะ
อืม นี่ต้องอวยพรขนาดนี้เลยเหรอ
อวยพรให้ตัวเองและคุณพี่สาวด้วยอยากไปมากๆนะคะ
เออ อืม สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย